สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เข้าสวนที่บ้านสวนชินโชติค่ะ มารดน้ำมะเขือที่ปลูกไว้เมื่อวาน แล้วก็มาถอนเอาต้นหอมไปปลูกค่ะเนี่ยค่ะ เอาไปปลูกไว้ที่บ้านเนาะ เราจะได้มี ต้นหอมใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่แกงกินแบบ ง่ายๆค่ะนะคะ เอาไปปลูกที่บ้านสวนบ้านที่บ้านค่ะ นะคะ เล็กๆ นะคะ เห็ดพิษค่ะคุณผู้ชม เห็ดพิษ เอากอไหนดีนะ กอนี้เหรอ ปลูกแทนไว้ค่ะ ถ้าเราปลูกติดรากแล้วเราก็ เขาเรียกบ้านคนบ้านนอกเราก็เรียกเซาะขี้ตาเนาะเนี่ยค่ะ ใบล่างๆของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบล่างๆของเขาเนี่ย ถ้าเรา ไม่ดึงออกเขาก็จะไม่งามค่ะ จะรัดต้นของเขา เขาเรียกเซาะขี้ตาหอม เนี่ยค่ะ เอาออกแล้วก็พรวนดิน ใส่ปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็น เก็บลง คอกเป็ด ค่ะ ก็ไปเอามาปลูกเนาะ มาผสมดินปลูก นะคะ เซาะขี้ตาหอม นะคะ แล้วก็พรวนดินค่ะ พรวนดินให้ดินโปร่งข้างใน นะคะ ถ้า คนบ้านนอกเขากินหอมเขาจะกินแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะเขาจะ เอาแบบนี้ ก็จะมีกินอยู่ตลอดทั้งปี ตลอดนะคะ จะกินแบบนี้ค่ะ ดึงใบล่าง ถ้าเรากินไม่ทันเราไม่ได้กินมันก็จะเป็นใบแก่แบบนี้เราก็จะมา ดึงทิ้ง ลอกทิ้งค่ะนะคะลอกทิ้งแบบนี้ ดูแลอยู่แบบนี้แหละค่ะเราก็จะมีใบหอม กินตลอดทั้งปีค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกใส่กระถางต้นใหญ่สวยงามมากๆนะคะคุณผู้ชม นะคะ ถ้าเราปลูกไว้เยอะเราก็ถอนไปทั้งกอเลย ก็ได้ นะคะ ที่บ้านก็ปลูกไว้เหมือนกันแต่ก็ยังไม่พอกิน ไม่เยอะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ถ้าเราไป เอา ใบหอมบ้านใครแล้วเราไปเด็ดนะไม่เลื่อยเอาแบบนี้นะ เจ้าของบ้านนี่เขาบ่นตายเลยบ่นแบบ ว่าเราเนี่ยกินไม่เป็นเอาไม่เป็น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทำแบบเนี้ย เราก็จะมีใบหอมกินตลอดนะคะ นี่ง่าย นะคะ สูตรของคนโบราณกินแบบนี้ค่ะ มาดูสิ ทำไมหนอนกิน กวางตุ้ง มันมีตัวไม่เอ่ยมันไม่ได้อันนี้มันเลย ใบเกะให้ปลา ใบเก๋ๆให้ปลา ดูหนอนดูหนอน ใบเก๋ๆให้ปลาค่ะ แล้วเราก็ดูหนอนของเขาด้วย เป็นกวางตุ้งกินใบ แล้วเขาเป็นกวางตุ้งใหญ่ค่ะคุณผู้ชมกวางตุ้งใหญ่ต้นใหญ่กอใหญ่ กรอบมากนี่ค่ะ ดูหนอนให้เขาด้วย เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ กำจัดหนอนด้วยมือของเรานี่แหละ ปลูกเองกินเองเนาะ นี่ค่ะ ให้ป้า เดี๋ยวกองไว้ก่อน นี่ไง ดูที่นี่ไง ก่อน นี่ค่ะ วันนี้ลืมใส่ถุงมือเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นหนอนม้วนใบ ฆ่าเลยค่ะ ตาก็มองไม่เห็นค่ะ ซื้อเครื่องตัดไม้ แล้วได้เครื่องมาไม่ดี เอาไปคืนร้านค่ะ เอาไปคืนร้าน ขอเปลี่ยน แบบเราเอามาใช้ไม่ถึงชั่วโมงเขาก็ไม่ติด ก็เอาไปให้ร้านซ่อมเอาซ่อมเอามาใช้ ชั่วโมงนึงหรือครึ่งชั่วโมงก็ไม่ติดอยู่อย่างนั้นแหละ ก็เลยเอาไปคืนแล้วทีนี้เขาก็ส่ง ร้านใหญ่เนาะก็รอเป็นเดือน ไป3 รอบ 4 รอบก็ไม่ได้ วันนี้คงได้มาแล้วมั้งนะลองเครื่องติดเครื่องกัน ค่ะเดี๋ยวให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ แตกใบขึ้นมาใหม่ กินใบ นะคะ เราให้ปลาเลย นะคะ ตำลึง ชอบมากๆปลากินพืชชอบตำลึง นะคะ ถอนหอมแล้ว ได้หอมแล้วค่ะ จะไปปลูกที่บ้านค่ะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ ดูสิ กระเจี๊ยบก็ใบหนาแน่นเด็ดใบออกหน่อยสิ ใบเยอะเกินไหม นะคะ กระเจี๊ยบก็เริ่มจะออกดอกแล้วนี่ค่ะ ประมาณ1 อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ผักปัง กินดอก นะคะ